สวัสดีครับผมเราก็พบเกม douluodalu อีกเช่นเคยนะครับนะในวันนี้เนี่ยก็ทำการอัพทีเด็ดเข้ามานะครับผมนะเราเพิ่งเสร็จกับการทำตัวละครแล้วก็อ่าขุมวิญญาณไปใช่ไหมเออนึกว่าจะได้พักสักนิดหนึ่งนะครับผมนะไม่เลยนะครับผมมันจะเป็นโขกต่อนะฮะ นะก็เป็นด้าน artifact ของเทพสมุทรครับผมเป็นตรีศูลนะฮะ นะซึ่งอ่าเป็นของที่ทุกคนก็ควรจะมีนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านพลังหรือเป็นทางเอฟเฟกต์ที่เขาให้มานะครับนะ โดยตรีศูลตัวนี้เนี่ยมันยังแสดงผลแม้เราไม่ได้ใส่นะครับผมขอแค่มีเทพสมุทรอยู่ในทีมนะครับผมนะฮะแต่จะได้ผลเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่ารายละเอียดทีหลังนะครับผมเดี๋ยวไปดูแต่ละส่วนที่ผมจะนำเสนอของวันนี้ก่อนนะครับนะ อ่ะทีนี้เราไปดูร้านค้าก่อนนะครับผมนะฮะก็มากดที่พันอ้างว้างนะครับผมนะมาติวที่วิหาร ตรีศูลเทพนะครับผมนะฮะ ก็เราจะเห็นแพ็คอยู่ห้าแพ็คเนาะนะผมหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะ สตาร์ทที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับผมตัวนี้ก็คือต้องซื้อนะเพราะว่ามันเป็นทางด้านตัวสุ่มกาชาบวกกับตรีศูลเนาะนะครับผมเป็น artifact นะฮะก็ซื้อมานะครับผมนะก็ยี่สิบ แล้วก็ได้ตัวกาชายี่สิบใบนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะนอกจากจะซื้อตรีศูลแล้วยังได้กาชามาสุ่มอีกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ที่เราต้องจ่ายให้มันไปนะครับนะ มาดูด้วยแพ็คเติมเงินสามร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมนะฮะได้ตัวสุ่มกาชายี่สิบใบครับผมกับไอตัวดาวม่วงอีกสามอันนะครับผมนะ ถามว่าคุ้มไหมก็อ่าก็น่าจะจะคุ้มนะนะครับผมนะถ้าคุณมีก็คงจะคุ้มแหละนะครับผมนะส่วนแพ็คสิบเก้าบาทครับผมมีสุ่มกาชาสามใบกับไส้กรอกหนึ่งร้อยยี่สิบอันนะครับผมนะ แล้วก็แพ็คห้าร้อยบาทอันนี้แนะนำนะครับผมไปซื้อเป็นรายวันนะครับนะก็จัดเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะก็อ่าหนึ่งแพ็คเนี่ยห้าร้อยเพชรใช่ไหมขายได้ได้ตัวกาชาสิบ สิบใบนะครับผมแล้วก็ดาวฟ้าอีกหกก้อนเนาะ นะครับผมก็ได้ซื้อไปได้แค่เวลาห้าแพ็คนะครับผมก็ได้เป็นห้าสิบโลบวกกับดาวฟ้าสามสิบก้อนนะครับนะ สองพันห้าร้อย เพชรเนาะนะครับจนอ่าจนจนยาวเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่อ่าหัวลุกอ่าโชติช่วงจนกลายเป็นหัวโกลไรเดอร์นะครับผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเพชรต่อหนึ่งโลเนี่ยรองรับหัวพวกคุณอยู่นะครับก็ใส่เลยนะครับนะจำกัดที่ หนึ่งพัน โลนะฮะ ถ้าคิดว่าร้อนมากก็จัดให้ครบ หนึ่งพัน เลยครับ <laughs> บอกเลยว่าไม่รู้ว่ายังเหลือกันอยู่หรือเปล่านะฮะเพิ่งจบกิจกรรมไปเนาะกับการสุ่มตัวละครใหม่อย่างโพเซตงนะฮะ นะ มาดูทางด้านของรางวัลแรกนะครับผมนะก็อ่าหลักๆเดี๋ยวขอพูดหลักๆเนาะไอ้จิวฐานนี่ไม่อยากพูดนะมันเยอะนะฮะนะมาดูที่อันหลักครับผมนะฮะก็จะเป็นทางด้านแหวนเจ็ดนะครับผมนะแหวนเจ็ดเนาะ เป็นของสาย support นะครับผมนะตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับผมนะไม่ไม่รู้จะอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นแหวนเจ็ดนะ อันนี้ก็เป็นทางด้านกระดูกเทพนะครับผมนะกระดูกเทพนะกระดูกบททดสอบเทพนะครับผมตอนนี้ก็ใครที่อยู่ในเกาะเทพสมุทรเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมนะไม่รู้จะไม่อยากอธิบายให้มันยาวจนงงเนาะเดี๋ยวเวลถึงก็จะเห็นเองนะครับ นะส่วนต่อมาครับผมก็เป็นที่อัพกระดูกฟิวชั่นนะครับผมนะซึ่งในตู้นี้เนี่ยมันจะมีกระดูกอกของปู่กระบี่ด้วยเนาะนะครับ อ่าแล้วก็มีไส้กรอกแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าหลักไหมก็เออก็ถือว่าดีอยู่เนาะนะครับผม แล้วที่เหลือก็จะเป็นทางด้านพวกอ่าดาวฟ้านะครับผมดาวฟ้าอ่าแล้วก็ดาวทอง ดาวแดง ดาวลุง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคริสตัลสาตาวุธนะครับผมที่เป็นหลักๆนะฮะก็ราคาตามนี้เลยเนาะก็เป็นปกติที่เคยขายนะเพราะเราก็ผ่านสาตาวุธมาสองเล่มนะเนาะ ก็จะเป็นทางด้านของเซเลสเวียแล้วก็ทางด้านนิ่งหลงนะครับผมนะนี่ก็คือร้านค้าแล้วก็ร้านค้าแรกของเขานะครับผมนะ ทีนี้เราจะไปดูตู้กาชาเขานะเอาอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะเพิ่งดูตู้กาชานะครับผมเดี๋ยวขอโทษนะ อ่ะกดผิดนะฮะเรามาดูกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับผมนะทีนี้มันก็จะมีทางด้านอ่าตีศูนย์ อะไรนะกดผิดสู่สายสายน้ำสู่ทะเลนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ อ่าไม่ใช่เอาเก็บคลื่นสีต่างๆนะครับผมเพื่อมาลงเอานะฮะอ่าในนี้จะมีของรางวัลหลักๆ ก็จะเป็นทางด้านไอตัวดาวฟ้า แล้วก็ไอตัวกระดูกทวนคลื่นนะครับผมนะฮะ นะตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราอัพ อ่าทางด้าน อ่า artifact ของทางด้านเทพสมุทรได้เยอะมากขึ้นนะครับนะในส่วนนี้นะฮะ โดยเราสามารถจับทีมท้าทายได้นะครับผมสร้างทีมแล้วก็ติ๊กสิ่งที่เรามีได้ครับผมสร้างรอคนนะฮะคนที่มันมีสิ่งที่ที่อ่าที่เราไม่มีเนี่ยอาจจะเข้ามาได้นะครับผมระบบนี้มันถือว่าดีนะเพราะมันทำให้เราสามารถหาห้องได้แบบ อ่าค่อนข้างดีนะครับผมง่ายกว่ากิจกรรมมากิจกรรมนะนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่กาชานะครับผมนะฮะ นะก็เป็นอ่า main หลักของทางด้านกิจกรรมนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงรางวัล Step Up ก่อนแล้วกันนะครับนะ รางวัล Step Up นะผมยี่สิบ roll แรกครับผมมาได้ตัวอ่า Artifact เล็กนะครับผมกระดูกทวนลมคลื่นอ่ะกระดูกทวนคลื่นนะครับผมนะฮะ ใบกาชาห้าใบ ครับผมแล้วก็ใบกาชา Artifact อีกสองใบนะครับ สี่สิบ roll ครับผมนะฮะได้ หนึ่งพันหกร้อยอ่าหินแก้วเก้าสีเนาะกาชาห้าใบแล้วก็ กาชาตีศูนย์สองใบครับผมนะฮะ แล้วก็หกสิบ roll ครับผมนะฮะได้ตัวปลดความสัมพันธ์อ่าเรื่องหกสิบนะครับนะหนึ่งอันแล้วก็อ่าหินม่วงนะไอ้ดาวม่วงยี่สิบอันแล้วก็กาชาตีศูนย์อีกสองอันนะครับผมนะฮะ แปดสิบห้า roll ครับผมนะฮะได้ตัวอ่าด้ามคลื่นยักษ์เนาะก็เป็นส่วนอ่าหนึ่งในส่วนสำคัญของทางด้าน artifact เทพสมุทรนะครับนะหนึ่งชิ้นกับหิน อ่าดาวฟ้าสามสิบอันเนาะแล้วก็ที่สุ่มอ่าตีศูนย์อีกสองใบนะครับผมนะฮะ ร้อยยี่สิบ roll นะครับผมนะเราจะได้ทางด้านปีกขึ้นซ้ายนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของ Artifact ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มีหลักฐานสัญญาเนาะคือหัวใจม่วงเนี่ยเอาไว้ปลดคว้าความสัมพันธ์เรื่องสามสิบเรื่องสี่สิบนะครับนะสองชิ้นแล้วก็กาชาตรีศูลเทพสองอันครับผมนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ผมก็ยังคงจะเป็นตัวที่ดึงดูดคนหลายคนอยู่พอสมควรนะก็คืออ่าตัวปลดเลเวล ค่าความสัมพันธ์ด้วยหกสิบของโพเซตงนะครับผมตอนนี้เนี่ยเมื่อปลดขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถอัพเลเวลค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นได้เนาะมันทำให้เราแบบพลังพุ่งนะครับผมนะฮะตอนนี้ผมว่าคนน่าจะอยากได้เยอะนะฮะแล้วก็หลักฐานสัญญาสองอันครับผมที่มันปลดอ่าเวลสามสิบเวลสี่สิบนะฮะแล้วก็มีสุ่มตรีศูลอีกสี่ใบนะครับแล้วก็สองร้อยหกสิบโลนะครับผมนะฮะได้หัวใจเทพสมุทรครับผม artifact ชิ้นบนสุดนะครับผมตรงนี้ก็ใครถึงก็ถึงนะฮะผมไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ นะครับแล้วก็หลักฐานทวนอย่างอีกสองชิ้นนะครับผมแล้วก็บัตรทวนเทพก็คืออ่าบัตรตรีศูลอีกสี่ใบนะครับผมนะนี่คือจำนวน Step Up ต่างๆที่เกมได้อ่าโขกมาให้ครับผมนะฮะ มาดูที่ Prize Pool นะครับผมนะ Prize Pool เนี่ยก็จะมีกล่องหลักๆนะครับผมตามนี้นะเดี๋ยวขอพูดอยู่สามชิ้นพอนะสี่ชิ้นพอนะครับผมที่เหลือไม่ขอพูดแล้วกันนะมันจิปาถะนะฮะ นะมาดูที่รางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะก็จะมีทางด้านกระดูกฟิวชั่นของปู่กระบี่นะครับผมนะ นะฮะ แล้วก็ทางด้าน อ่า ตัว artifact บนสุดนะครับผมก็คือหัวใจเทพสมุทรนะฮะตรงนี้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นของที่ได้ยากเนาะนะครับ แล้วก็มีส่วน ปีกขวาขึ้นนะครับผมนะที่เราจะได้มานะครับนะ แล้วก็จะมีทางด้านดวงตาอาวุธทะเลคามครับผมนะฮะก็หลักๆเนี่ยสามชิ้นข้างหลังเนี่ยจะเป็นทางด้านส่วนประกอบของ ตรีศูลเทพสมุทรเนาะนะครับซึ่งเราน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้วนะฮะส่วนของรางวัลอย่างอื่นเนี่ยก็เป็นจิปาถะนะครับผมก็จะเป็นแก่นนะแก่นกระดูกขั้นสองไอ้แก่นสำคัญแล้วก็แก่นแขนขานะฮะรวมไปถึงที่เอาไว้อัพหลอมวงแหวนเนาะรวมไปถึงไอ้ตัวของมาใหม่นะฮะก็คือแร่อีไลท์เออแร่โอไลท์นะครับผมนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้าน อ่าเอาไว้สุ่มทางด้านอุปกรณ์อาวุธลับนะครับผมนะเยอะนะตรงนี้นะฮะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะนะบางเซิร์ฟอาจจะไม่เปิดนะครับผมนะ ทีนี้เรามาดูที่ความสามารถของอกของปู่กระบี่กันดีกว่านะครับผมนะฮะ อ่ามันบอกว่าหนึ่งดาวแดงนะเมื่อปู่กระบี่เนี่ยใช้ skill วิญญาณครับผมใน turn ใดๆก็ตามนะครับผม damage สุดท้ายจะอัปเกรดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อ่าแล้วก็สีดาวครับผมเมื่อจบ turn ครับผมลูกทีมที่อยู่ภายใต้สถานะขีกระบี่จะทำ damage สุดท้ายให้ปู่กระบี่เนี่ย ที่จะสร้างใน turn ถัดไปสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอัปเกรดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อ่า ก็คือเล่นสายเขตแดนนั่นเองนะถ้าจะพูดอย่างนี้นะครับผมเขาว่าภายใต้สถานะกีกระบี่นะครับผมนะฮะจะทำให้ปู่กระบี่ตีแรงขึ้นนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆเลยนะฮะ อ่าหกปีกเอ้ยไม่ใช่ อ่าหกแดงนะครับผมนะตื่นเช้าก็เบิร์นนะครับผมหกแดงนะ เมื่อเปิดเขตแดนเจ็ดสังหารครับผมเว้ยเจ็ดพิฆาตนะครับจะทำให้ลูกทีมทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่สถานะกีกระบี่ทันทีครับผมพร้อมทำให้ damage สุดท้ายของปู่กระบี่เนี่ย อ่า ภายใต้ turn ต่อจากนี้เนี่ยแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและหากปู่กระบี่เนี่ย มี skill วิญญาณที่แปดเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะได้รับ skill หิมะทั่วทุกหนแห่ง หลังใช้ skill นี้ลูกทีมทั้งหมดจะเข้าสู่สถานะกีกระบี่ทันทีครับผมพร้อมทำให้ damage สุดท้ายแรงขึ้น อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งก็คงจะเป็นเขาที่เขาเล่ากันว่าแหวนแปดเนี่ยจะบังคับเพื่อนขึ้นกระบี่ได้นั่นเองนะฮะนะอันนี้ก็เรายังไม่ถึงเนาะเราเวลเจ็ดสิบเก้า ยกๆเองนะฮะ นะก็คงอีกนานก็จะรู้เนาะว่าเป็นยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าอ่าใครเล่นสายเขตแดนนี่เองก็จะ กินเต็มนะครับผมนะไม่จะเป็นทางด้านแขนหรืออกนะครับผมนะปู่กระบี่นี่โดนบังคับให้เล่นทางด้านอ่าสายเขตแดนถ้าส่วนมากนะครับนะ ก็อ่าตู้ที่ศูนย์ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับผมที่เราไปดูความสามารถของทางด้าน อ่า ตรีศูลครับผมนั่นนะมาดูเครื่องประดับเขาไปเยอะแล้วนะครับนะอ่ะมาดูหน้าตาเขากันนะครับ นะอ้าวทำไมมันไม่มีมันเนี่ยอ๋อเราเราเดี๋ยวเราค่อยดูเนาะอ่ะทีนี้มาดู <coughs> ความสามารถตรงนี้ก่อนนะครับผมนะฮะอ่ะมันบอกครับผมว่าเมื่อหลอมถึงเลเวลศูนย์ สิบ ยี่สิบ สิบถึงห้าสิบนะครับผมจะกระตุ้น นะครับผมอ่าความสามารถดังนี้นะครับผมนะฮะในสิบสอง turn แรกของการต่อสู้นะครับผมทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้พลังวิญญาณหนึ่งแต้มเนี่ย damage สุดท้ายที่สร้างจากการโจมตีหมู่นะครับผมโจมตีหมู่นะย้ำนะครับผมว่าโจมตีหมู่ เอ โอ อี ครับผมนะฮะ จะเพิ่มขึ้นครับผมนะฮะผมขอตัดออกไปนะผมขอไปดูที่ความสามารถสูงสุดมาเลยก็คือในเรื่องสุดท้ายคือห้าสิบใช่ไหมครับผมจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอัปเกรดสูงที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมต่อหนึ่งแต้มนะฮะนะก็ อ่า หนึ่งแต้มใช่ไหมเดี๋ยวผมคิดหนึ่งนะตกเลขแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแสดงว่าต้องการแค่ยี่สิบเกรดนะครับผมในการเต็ม max ความสามารถเนาะซึ่งปู่กระบี่สายเขตแดนเนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมนะก็นะต่อให้ไม่ใช่ปู่กระบี่ก็ยังทำได้ง่ายนะครับผมนะ นะแต่มันก็จะบังคับอยู่เนาะว่าห้ามเอาหกปีอ่าเจ๊ตรงครับผมเสือหลงนะครับผมนะพวกนี้เนี่ย ก็คืออ่ะเข้าใจได้นะครับผมนะฮะ ทีนี้มาดูที่ความสามารถระดับอ่าขุมวิญญาณสองเมตรสี่เมตรหกเมตรนะครับผมนะคือมาเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมว่ามันบอกว่าสิบสอง turn แรกนะ สิบสอง turn แรกหากหลุดสิบสอง turn แรกไปเนี่ยก็คือ อ่า buff พวกนี้เนี่ยจะยังอยู่นะครับผมแต่มันจะ เสริมให้มันแบบถึงความสามารถสูงสุดไม่ทันแล้วนะครับผมนะอ่ะมาดูกันครับผมนะในระดับสองเมตรนะ อ่าในการต่อสู้สิบสอง turn แรกครับผมทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้เกรดหนึ่งแต้มเนี่ย crit damage จากการโจมตีหมู่ของฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะในสิบสอง turn แรกนะครับผมนะฮะ หากหลุด ไปเนี่ยมันก็อาจจะ up ไม่ถึงสามร้อยเนาะแต่ไม่มีทางนะครับผมนะมันแค่แต้มเดียวเองอะนะแค่ใช้แค่สิบเกรดนะนี่ก็ถึงนะครับผมนะ นะอันนี้พยายามอธิบายให้เข้าใจสำหรับคนที่อาจจะตามไม่ทันนะครับพูดนะนะครับผมมันพยายามอ่านนิดนึงแล้วก็อ่านอ่านนิดนึงแล้วก็ฟังที่ผมพูดนะฮะนะ ขุมวิญญาณสี่เมตรครับผมนะฮะในการต่อสู้สิบสอง turn แรกเนี่ยทุกการใช้เกรดของเราหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งแต้มนะครับผมนะฮะ damage การโจมตีหมู่ของฝ่ายจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมสูงสุดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เหมือนเดิมครับผมนะ ในสิบสอง turn แรกเพียงแค่ใช้เกรดให้ครบสิบเกรดเนี่ยความสามารถเต็มทันทีนะครับผมไม่ต้องไปแบบว่าไปเค้นไปบีบบังคับหรือแบบไปรีด อ่ารีดอะไรมันยากแบบเล่นง่ายๆนะครับผมนะสิบแค่สิบ gauge เท่านั้นเองนะครับผมนะ ขุมวิญญาณหกเม็ดครับผมในการต่อสู้สิบสอง turn แรกเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ gauge หนึ่ง gauge ใช่ไหม damage สุดท้ายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับผมเงื่อนไขของอ่าขุมวิญญาณสองเม็ดสี่เม็ดหกเม็ดเหมือนกันหมดครับผมแค่เพิ่มอ่าในแต่ละแบบเฉยๆนะครับหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจกันเนาะนะครับผมนะฮะแล้วที่เรามาดูกันครับผมนะฮะ skill ที่เข้ากันได้เนาะ มันบอกว่าอ่าหากมีโพเซตงในทีมครับผมนะแค่มีโพเซตงในทีมนะไม่จำเป็นต้องใส่ตรีศูลก็ได้ครับผมนะฮะความสามารถของตรีศูลเนี่ยจะส่งผลให้กับอ่าทีมแน่นอนครับผมนะฮะ แต่ หากมีวิญญาจารย์ที่ไม่ได้ตรงเงื่อนไขอย่างหกปีอ่าเจตงหรือเสือนะครับผม เราก็ยังได้รับความสามารถของตรีศูลอยู่ นะครับผมแต่จะได้รับเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะและยังเงื่อนไข สิบสอง turn แรกเหมือนอย่างดังเดิมนะครับผมนะฮะย้ำนะว่าขอแค่มีโพเซตงลงตรีศูลยังแสดงผลเสมอนะครับผมแต่เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ยังเป็นแค่ อ่าสิบสอง turn แรกเหมือนกับอ่าการลงแบบปกตินะครับผมนะว่าพวกคุณจะเข้าใจกันเนาะนะ อ่ะเรามาดูกันที่ ในแต่ละจุดครับผมนะมันจะมีกระดูกแต่ละที่เนาะเห็นไหมเนี่ยกระดูกทวนที่หนึ่งเอ้ย กระดูกทวนคลี่เอ้ยทวนคลื่นนะครับผมนะฮะนั่นเรามาดูทีละชิ้นกันนะนะครับ กระดูกทวนคลื่นนะครับผมนะฮะอ่าทุกหนึ่ง unit ที่ศัตรูรอดชีวิตบนสนามครับผม damage สุดท้ายของวิญญาจารย์ฝ่ายที่สร้างขึ้นใน turn ของตนเองเนี่ยจะขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับผมสูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ด้ามคลื่นยักษ์ครับผมนะฮะสอง turn แรกของการต่อสู้เนี่ยอ่าทุกๆหนึ่ง unit ที่ศัตรูรอดชีวิตจะรับ damage ของศัตรูทั้งทีมอัปเกรดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าอุ้ยมัน ฟอนต์มันถามอ๋อสิบสอง turn แรกก็ว่าอยู่นะครับผมสิบสอง turn แรกของการต่อสู้ครับผมนะฮะทุกๆหนึ่ง unit ที่รอดชีวิตเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับตัวฟอนต์มันทับกันเนาะนะฮะ ก็เงื่อนไขเดียวกับไอตัวโบนัสสัตวุธนะนะไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยเลยครับผมนะฮะ ดวงตาอาวุธทะเลคามนะครับผมนะฮะ อ่าสิบสอง turn แรกของการต่อสู้ทุกๆหนึ่ง unit ที่รอดชีวิตเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ cri damage แรงขึ้นนะครับผมนะฮะ อ่าอัปเกรดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ไม่ได้มีอะไรครับผมเงื่อนไขอ่าเดียวกับไอตัวข้างบนเนาะนะผมแค่เปลี่ยนเป็นความเสียหาย cri damage ที่ศัตรูได้รับนะฮะ สิบสอง turn แรกครับผมเอ้ยมาดูปีกปีกซ้ายคลื่นนะฮะสิบสอง turn แรกของการต่อสู้นะครับผม damage สุดท้ายจากการโจมตีหมู่ของวิญญาจารย์สายโจมตีหนักโจมตีว่องไวหรือสายอาวุธลับเนี่ยจะได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ปีกขวาคลื่นครับผมก่อนเริ่ม turn แรกของวิญญาจารย์เนี่ย ทุกครั้งที่ฝ่ายเราผ่านไปหนึ่ง turn นะครับผม damage สุดท้ายที่สร้างใน turn แรก ของวิจารณ์นี้จะ up ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอัพเกรดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ก็เริ่ม turn เนาะ นะครับผมไม่มีจริงๆผมก็ค่อนข้างงงกับเขาอยู่นะแต่ก็ผมว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เราไม่ต้องไปจับจุดเลยมากนะตรงนี้เนี่ยแค่เล่นไปเรื่อยมันจะให้เองนะฮะโดยมันไม่ได้กำหนดอะไรมากมายนะครับผมนะฮะ หัวใจคลื่นสมุทรครับผมนะฮะหากพลังวิญญาณขณะนี้เอ้ยหากพลังวิญญาณขณะสิ้นสุด turn ของวิญญาจารย์ เป็นศูนย์ครับผมจะฟื้นฟูพลังวิญญาณทั้งหมดที่วิญญาจารย์นี้ ใช้ใน turn นี้นะครับผมแล้วก็ถามว่ามัน มันมีผลอะไรไหมกับ บางทีมก็คงจะอาจจะดีกับบางทีมเนาะแต่ทีมปู่กระบี่เขตแดนก็คงจะเฉยๆเนาะเพราะเกียรติจะเต็มกันอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่ก็คือความสามารถของปู่ไอ้พูดปิดตรีศูลของอ่าโพเซตงหรือเทพสมุทรนั่นเองนะครับผมอ่าโหดมากเนาะนะครับผมนะในความรู้สึกผมคือเพิ่มความสามารถขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับผมนะเพราะงั้น อ่าไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับผมนะใครมีก็สุ่มได้เลยนะครับนะอย่างน้อยก็ ซื้ออาวุธไว้อ่า artifact ไว้ดีกว่าดีกว่าไม่มีนะครับผมนะเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยก็อ่ะสุ่มกันไปเนาะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็จุกกันไปแล้วนะครับผมนะฮะก็หลังจากนี้เนี่ยในความคิดผมอาจจะเป็นหกปีก rerun ครับผมแล้วก็ตามด้วยถังห้าวเลยนะฮะหากไม่มีกิจกรรมอะไรเข้าอีกถังห้าน่าจะมาในปลายเดือนหน้าเนาะอันนี้แค่เดานะครับผมนะแต่จริงๆอยากให้ขยับไปนิดนึงนะมาเดือนสิบก็ได้นะไม่โกรธหรอกตอนนี้เก็บตัวไม่ทันนะครับนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะหากชอบหากชื่นชมนะครับผมนะ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม